มื้อนี้สาวมะปรางกายทางมาเห็นผักเกษตรแก่พอดีพอดี เป็นตากินกับซุปหน่อไม้แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า เว้าแล้วก็บ่ว่าลำทำเพลง ฮ้าวซั่นตั๊วพี่น้องจ๋า ซุปหน่อไม้กับผักเกษตรแก่มันแฮ่งเป็นแนวเข้ากันเนาะ คิดพ้อมื้อไปเฮ็ดบุญอยู่วัด สาวมะปรางซุปตั้งว่าหม้อบักใหญ่แหมพี่น้องจ๋า ข้อยยากแล่นหน้าแล่นหลัง ข้อยเลยลืมกินจ้า คิดไปคิดมา เอามื้อนี้จัดซะเนาะ แม่ใหญ่เห็ดหอมก็บ่ยอมแพ้ เห็นว่าเอื้อยอยาก ลาวก็ฮ้าวว่าซั่น เทิงฮ้าวเทิงกอง โอ๊ย ต้นผักเกษตรเพิ่นหักซะเนาะ อันสาวเห็ดหอมจ๋า เอามาหลายๆ เด้อยาย ข้อยก็สิไปเอาผักกาดน้อยอยู่สวนนำล่ะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ฤดูหนาวก็มาถึงแล้วเนาะ ผักกาดน้อยอยู่สวนก็กำลังงามงาม แม่ใหญ่สอนพระมารดาปลูกไว้จ้า บ่ได้มาถ่ายคลิปอยู่สวนโดนเติบแล้วตั๊ว มื้อนี้ได้มีโอกาสก็แวะมา เผลอแป๊บเดียวงามแล้วตั๊วพี่น้องจ๋า จักหน่อยก็สิเป็นดอกเหลืองซบลบซิบเล็ดซั่นตั๊ว ผักกาดน้อยซั่นตั๊ว ผักเกษตรซั่นตั๊ว แล้วสาวมะปรางก็สิไปเอาสะระแหน่จักหน่อย ว้าย ผักบุ้งก็จะมางามแท้ อดบ่ได้ล่ะ มื้อแลงก็สิผักบุ้งไฟแดงซั่นตั๊ว ได้ผักกาดผักสะระแหน่แล้ว แล้วสาวมะปรางก็สิไปเอาตะไคร้ซั่นตั๊วจ้า เข้ามาฮอดบ้านแล้ว ตะไคร้เอาแง่งเดียวก็พอจ้า สิไปอูหน่อไม้สีโอตัวโอตัวซุปมื้อแลงซั่นดอก ผักอ่างนางหญ้าเฮาก็พร้อมแล้ว ไปเก็บเอาหมากพริกหมากพายจักคราวกันนะ หมากพริกต้นเก่าสาวมะปรางก็เริ่มหน่วยน้อยแล้วล่ะพี่น้องจ๋า ว่าหั้นดกซากลากอยู่ บัดนี้ก็มีแหน่มาหลอมปอมแปมจ้า เอาว่าแล้วก็เริ่มเลยเจ้าค่ะ ไปไปไป ไปซุปหน่อไม้มันสิค่ำก่อนจ้า สาวมะปรางย่องย่านางแล้วแล้วก็สิอูหน่อไม้สีโอตัวซั่นตั๊ว ใส่ตะไคร้ลงไปแง่งหนึ่ง ใส่แป้งนัวลงไปหน่อยหนึ่งซั่นตั๊ว มื้อนี้แป้งนัวหมด สาวมะปรางก็สิใส่ผงปรุงรสล่ะพี่น้องจ๋า น้ำปลาแดกจักทัพพี อูไว้จักคราวซั่นตั๊ว ให้มันเดือดปุบปับปุบปับจักหน่อยตั๊ว ให้มันความขมมันออกจักหน่อย สาวมะปรางก็สิต้มไข่จักสี่ห้าหน่วย กินกับซุปหน่อไม้ซั่นตั๊ว มันก็เป็นแนวเข้ากันเนาะพี่น้องจ๋า ซุปหน่อไม้กับต้มไข่ต้มหยัง หาลางเทื่อก็ทอดเนื้อทอดซี้นไปจั่งซั่นล่ะ เอา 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 เว้าแล้วแล้วสาวมะปรางก็สิมาซอยหอมจักสองสามหัว สิไปคั่วใส่กันกับกระเทียมซั่นเด้จ้า ตำใส่กันสีปุเละปุเละ สาวมะปรางบ่ค่อยมักซุปหน่อไม้ใส่หมากพริกป่นดอกพี่น้องจ๋า ใส่หมากพริกป่นข้อยว่ามันเป็นแหย่ๆ จั่งใดบุจ้า ส่วนมากเวลาสาวมะปรางซุป สาวมะปรางก็สิมักใส่หมากพริกคั่ว คั่วใส่หอมใส่กระเทียมจักหน่อย มาตำแตกๆ พอบุบๆ จักหน่อย อุ้ย เข้ากันนักแลล่ะเจ้าค่ะ เว้าเรื่องซุปหน่อไม้นี่กินยามใดก็แซ่บยามนั้นตั๊วพี่น้องจ๋า แม่นแท้มีผักแว่น มีผักกาดหญ้าใส่กันจั่งซั้นนะ อุ้ย เว้าแล้วจะแม่นนั่นแล้วเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ บุยเบะบุยเบะใส่กันเนาะ <laughs> เอาไว้แล้วก็มาซุปซั่นตั๊วพี่น้องจ๋า บัดนี้ซุปจักสองสามทัพพีใหญ่ๆ พุ้นละ มื้อนั้นก็ซุปสีน้อยหลาย กินไปกินมาพี่น้องจ๋า แซ่บแหม เป็นสีบ่พอ มื้อนี้ก็เลยคิดว่าสิซุปหลายเติบจ้า ข้าวคั่วก็คั่วเอาเด้อ หอมๆ เด้อ ซื้อมาเพิ่นมันบ่หอมดอกจ้า มันเหม็นอับจ้า ใส่อันอิหยังแหน่ล่ะสาวมะปรางจ๋า ใส่แป้งนัวน้อยหนึ่ง ใส่น้ำปลาแดกจักทัพพีเคิ่ง เฮาใส่มาแต่ตอนอูแล้วเนาะ ตอนนี้ก็บ่ต้องใส่หลายดอกจ้า เอาใส่ผักลงไปจ้า ผักหยังล่ะ โอ้ย ก็หัวหอมล่ะจ้า บ่มีต้นหอม สาวมะปรางก็ใส่หัวหอม กับใบสะระแหน่ หยวกโปกหยวกโปก เสียงสากกะโคกดังฮอดหมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 7 หมู่ 8 โอ้ย มาหลายหมู่แท้ เอาแล้วแล้วพี่น้องจ๋า ก็เฮ้ย ใกล้เวลาสิตั้งโต๊ะ ม้วนกับผักกาดน้อย ผักเกษตรแก่ซั่นตั๊วจ้า บ่แล้วบ่แล้ว สาวมะปรางแถมให้อีกเมนูหนึ่ง ไปฮอดสวนแล้วก็ต้องห้าวผักบุ้งมา ผักบุ้งไฟแดงซั่นตั๊ว เมนูนี้มาดูเนาะ สวนผักแม่ยายสอนพระมารดาปลูกเองนะพี่น้องจ๋า อยากยามใดก็ไปห้าวมาผัดซั่นตั๊ว ผัดสีอีมะลวดจวดจ้าดจักหน่อย ก็เป็นอันเสร็จเจ้าค่ะ อุ้ย เรียบร้อยจ้า มาเด้อ มากินข้าวแลง ผู้ใดหิวข้าวก็มากินข้าวนำสาวมะปรางเด้อพี่น้องจ๋า ส่วนสาวมะปรางบ่ว่าลำทำเพลง ไปหาปอกผักเกษตรแก่กับซุปหน่อไม้ก่อนจ้า